รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ละครธรรมนำชีวิต สนับสนุนโดยวุฒิศักดิ์คอสเมติก
อ้าว อย่างนี้ก็โง่สิวะ <laughs> ฮ่า โอ้
ออสเคยมีครอบครัวที่มีความสุขและมีภรรยาที่แสนดี
มานี่เลย
ออสเคยมีลูกที่น่ารัก
อืมเก่งนะเนี่ย
ข้อนี้ตอบแล้วลูก
สี่ จริงหรือเปล่า
เก่งกันของอ่ะ
อืม
ว้าวอะไรจะขนาดนั้นอะไรจะ
จะบอกเงินเอามาให้หมดไง
ไม่มี บอกแล้วไงว่าไม่มีคุณเอาไปเล่นการพนันหมดแล้วจะหาที่ไหนให้ล่ะ
ไม่มีใช่ไหมได้
เฮ้ยไม่ได้นะ
ไหนบอกไม่มีไง กูจะเอาแหวนไปขาย
ไม่ได้นะ อันนี้มันสมบัติชิ้นสุดท้ายของฉันแล้วนะเอามานี่
ปล่อย ฉันบอกให้ปล่อย
อย่า มันเป็นแหวนแต่งงานของพวกเรานะจะเอาไปได้ยังไง อย่า
อย่ามายุ่งกับกู กูจะทำในเรื่องของกู
ไม่เป็นไรนะลูก พ่อก็เปลี่ยนไปแล้ว
ตายตายตายวันนี้
ฮะ
สงสัยต้องกลับไปขายบ้านขายรถแล้วมั้งพี่
เฮ้ย เอ้ยอย่างนี้ค่อยคุยกันได้หน่อย <laughs> เอ้ยอย่างนี้สิวะ
จากครอบครัวที่น่ารักและมีความสุข มาบัดนี้ออสไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่ครอบครัว
การพนัน ไม่ผิดศีลแต่ผิดธรรม เพราะอะไร เพราะว่าการพนันนั้นเป็นอบายมุขเป็นทางแห่งความเสื่อม เมื่อเข้าไปยุ่งเกี่ยวในเรื่องเหล่านี้ แม้แต่ความรักที่เคยบูชาว่าเป็นสิ่งสูงสุด ก็ถูกทำลายให้ย่อยยับ ท่านทั้งหลาย ในเรื่องได้ชี้ให้ท่านเห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีมา ไฟไหม้ยังเหลือพื้นที่ยังเหลือที่ดิน แต่ถ้าเจอการพนันแล้ว บางครั้งแม้แต่ชีวิตก็ยังไม่เหลือ หลายคนฆ่าตัวตายยิงตัวตาย ก็เพราะตัวเองสูญเสียทุกอย่างสิ้นเชิงก็เพราะการพนัน ความโลภ ไม่เคยให้ความสุขกับใคร แต่ต้องใช้ปัญญาแก้ไขจึงจะพ้นได้